สวัสดีครับ ผมบิซซี่ สัปดาห์นี้พายุลูกใหญ่กำลังจะซัดตลาดการลงทุน ทั้งทองคำ หุ้น และบิตคอยน์กำลังส่งสัญญาณเตือนแรง อะไรคือชนวนความผันผวนครั้งนี้ แล้วสินทรัพย์ไหนจะรอด สินทรัพย์ไหนจะร่วง ฟังให้จบคลิปนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าควรถืออะไรในวันที่ตลาดไม่แน่นอนแบบนี้ครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าสินทรัพย์ไหนจะไปต่อ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ
สัปดาห์นี้มาอัปเดตแนวโน้มการลงทุนกันหน่อยครับ ทั้งทองคำ หุ้น แล้วก็บิตคอยน์ เริ่มกันที่คำเตือนแรงๆ จาก ซี อี โอ ของ Goldman Sachs ครับ สัญญาณพายุกำลังมาลิ
สาเหตุหลักของความผันผวนทั้งหมดนี้ก็คือสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครยอมใครเลยครับ สหรัฐก็ขู่ขึ้นภาษี ส่วนจีนก็สวนกลับแบบมีชั้นเชิง แถมยังมีเรื่องที่ศาลสูงสุดสหรัฐต้องตัดสินเรื่องกำแพงภาษีอีก ยิ่งเพิ่มความไม่แน่นอนเข้าไปใหญ่เลยครับ มาดูทองคำกันบ้าง หลังจากที่ขึ้นมาเยอะ ตอนนี้ก็ย่อตัวลงแรงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุดเลยทีเดียว อารมณ์ตลาดตอนนี้เปลี่ยนไปเลยครับ จากที่เคยกลัวตกรถกลายเป็นกลัวจะขาดทุนหนักแทน แต่พอตลาดหุ้นผันผวนแบบนี้ คนก็เริ่มกลับมามองทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้ง นักวิเคราะห์เลยมองว่าโซนราคานี้แหละครับ เป็นจังหวะดีที่จะเริ่มทยอยเก็บทองคำ ส่วนถ้าดูเป็นเงินบาท โซนที่น่าสนใจก็จะอยู่ที่ประมาณช่วงราคานี้ครับ ข้ามมาที่ฝั่งหุ้นกันบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนเป็นสนามรบหลักของสงครามการค้าเลยครับ ผลกระทบก็เห็นได้ชัดๆเลยครับ ตลาดหุ้นหลักๆ ในเอเชียแดงกันทั่วหน้าเลย ที่ไทยเองก็โดนครับ โดยเฉพาะกลุ่มปิโตรเคมีที่เจอกับแรงกดดันหนักจากของล้นตลาด แล้วบิตคอยน์ล่ะครับ จะเป็นทองคำดิจิตอลที่ปลอดภัย หรือเป็นแค่สินทรัพย์เสี่ยงตัวหนึ่ง จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือบิตคอยน์มีความสัมพันธ์กับตลาดหุ้นสูงถึง ศูนย์จุดแปด เลย แปลว่าเวลาหุ้นตกบิตคอยน์ก็มักจะตกตามไปด้วย แถมอาจจะตกแรงกว่าด้วยซ้ำครับ แต่ก็ยังมีคนมองบวกนะครับ คาดว่าอาจจะทำจุดสูงสุดใหม่ได้ภายในปีนี้เลย ปัจจัยหนุนอย่างหนึ่งอาจจะเป็น Stealth คิว อี จากฝั่งสหรัฐ ที่อาจจะมาจุดพลุตลาดคริปโตอีกรอบ งั้นเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าครับว่า สินทรัพย์แต่ละตัวเป็นยังไงบ้างในภาวะแบบนี้ จะเห็นว่าปัจจัยขับเคลื่อนของแต่ละสินทรัพย์ต่างกันชัดเจนเลยครับ ทั้งทอง หุ้น และบิตคอยน์ สุดท้ายก็ต้องกลับมาดูครับว่าในตลาดที่ไม่แน่นอนแบบนี้ สินทรัพย์ไหนที่เหมาะกับเราที่สุด